เรามาสวนลูก สวนลูกคือ
อันนี้คือ
คือสวนสมเด็จพระพี่นาง
สวนแม่คือ
สวนแม่คือสมเด็จพระ
สมเด็จย่า
สมเด็จย่า
พระราช
อ๋ออยู่ฝั่งไหน
จะอยู่ตรงโน้นที่เรียกว่าสระพังทองเนี่ย
ชนนี
สระพังทองอยู่ฝั่งนู้นครับ
สระพังทอง
อยู่ฝั่งนู้นตรงข้ามโรงพยาบาลสกลนคร
หรือ ส วนสมเด็จพระศรีพัชรินทร์
อันนี้ก็ทุ่งหนองหานเนาะอันนี้เป็นที่ออกกำลังกาย
หนองหาน ครับที่ออกกำลังกายตรงนี้สามารถปั่นจักรยานได้เข้าไปข้างใน
อันนู้น เดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรมีอะไรที่แบบขายจุดขายคืออะไรมีอะไร
เราไปดูฝั่ง มันจะมีบ้านแบบโบราณอ่ะ
มีบ้านโบราณ
บ้านแบบโบราณ
แค่หลังเดียวแต่ว่าเป็นของคนอีสาน
เล็ก
แล้วลองไปดูมันก็สวยดี
ๆอ๋อเป็นโมเดลโอเค
โอเค เราจะไปดูนะคะ ไปเราเดิน
เป็นบ้านของเขาเรียกว่าไทโซ่หรืออะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ หนองหานเนาะโซ่งหรือโซ่มีสองอันนะ
โซ่
โซ่ใช่ไหม
มีตัวบ้านมันก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของหนองหาน
ของหนองหานอยู่
จะมองเห็น
มันอยู่ในหนองหานล้อมรอบเนาะ
ครับ
ล้อมรอบแล้วอันนี้คือสวนลูก
ถ้าเกิดนั่งเรือไปทางโน้นก็ไป18 กิโลนึงก็จะเป็น
สมเด็จพระพี่นาง
ท่าแร่อยู่ฝั่งอีก
คนละฝั่งเลย
น่า
อันนู้นทางไป
ทางไป
นครพนม
ทางไปนครพนมใช่
ถูกไหม เอ๊ะทางไปนักบึงกาฬคนละเส้นใช่ไหม
คนละเส้น
อ๋อเข้าใจ
ทางไปบึงกาฬเนี่ยก็จะไปแถวบ้านผมนั่นแหละ
ไปอันนั้นคืออะไรอำเภอพนม อำเภอพนานิคม
พนานิคม
คนละจุด นี่ก็ที่ออกกำลังกายของชาวบ้าน ครับที่568ครับ ก็ยามเย็นครับ
มันอยู่ใกล้โรงพยาบาลกับคนมาว่าคนมาเยี่ยมไข้ก็มานอนพักผ่อนอย่างนี้แหละ
อันนี้ก็ประวัติของ สมเด็จพระเจ้ากัลยาณิวัฒนา ส่วนแม่สวนลูกอันนี้สวนลูกนะของ
ลูก เนี่ยมีบ้านหลังนะ
นู่นครับพระพี่นาง
กัน นี่ก็เหมือนเดิมเนี่ยก็ขี่จักรยานก็จะปั่นจักรยานกันรอ กัน เพื่อจะไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวจะไปนี่ปุ๊บแล้วก็ไป บ่ายเสร็จแล้วก็ไปนากีเลยมันจะมืดก่อนไง เดี๋ยวหิว
อ๋อนั่นไงบ้านเหรอ
บ้านนี้
นี่ใช่ไหม
แค่ว่าเขามาถ่ายรูปมาเป็นที่ระลึกอะไรแบบนั้น
ใช่ถ่ายรูปเนาะ
วัฒนธรรม
ไทโซ่เนาะ
ไทโซ่เหรอ
ครับ
ไทโซ่น่าจะเอา
บ้านโบราณ
ของบ้านโบราณเอามาอนุรักษ์ไว้เนาะ
ครับเนี่ย
ใช่ใช่
สวยนะ
สวนสมเด็จพระพี่นางครับอยู่ที่กลางบึงหนองหาน
ที่ว่าเราไปตังอ่ะแล้วคนนี้ครูแอลน่ะไปขาพลิกยังไงก็ไม่รู้น่ะเจ็บตั้งแต่นั่นมาดิ
อ๋อ
แล้วหมอเขาก็บอกว่าให้ลดความอ้วน
ใช่
ถ้าคุณไม่ลดความอ้วนนะคุณก็ไม่หาย
เข่าเราจะเสื่อม
ใช่
แล้วก็ขาจะงอเหมือนขาอาซิม
ถูกต้องค่ะ
ผมก็เป็น ผมก็พยายาม
ก็เลยจำเป็นต้อง ลดลง
ไทยย้อไม่ใช่ไทโซ่ บนไทยย้อ
อะไรนะ
ไทยย้อ
ใช่
บ้านไทยย้อนะครับ บ้านที่มีนกชานอ๋อ
อุ้ยบ้านสวยอ่ะ
ขึ้นได้
เรือนครัว
ขอภาพหน่อยนะเรือนอะไรนะ
สวยมากเรือนครัว
เรือนอะไร เรือนชุมชน
ชุมชนไทยญ้อ
ไทยอ
เรือนชุมชนไทย
ไทยอ
ย้อ
อันนั้นก็สวนสมเด็จ
เฮ้ยสวย เขาห้ามเข้าใช่ไหมคะนี่ถ่ายได้ข้างนอก
ขึ้นได้อยู่
ฮะ
ไม่ได้
ขึ้นได้ไหม
โอ้ประตู
ถ่ายด้านนอกได้อยู่เห็น
น่าจะได้อยู่
แต่เห็น
เขาขึ้นกันอยู่ใช่ไหม
น่าจะขึ้น ครับ
ระวังศีรษะนะขึ้นได้อยู่
แสดงว่าขึ้นได้ ไปก่อนครับจะถ่ายรูปให้ครับตอนนี้เราจะจำลองการขึ้นเรือนไทยอ
สรุปไหมเนี่ยสมมติ
เฮือนนอน เฮือนมาจากเรือนนะครับ
อันนั้นอะไรของครัวเงินครัว
ของครัว 1 2ครับถ่ายภาพกายเมื่อกี้ภาพกาย1 2สวยมากครับ1 2สวยมากครับสวยมากเลย
เอาใหม่มาอีกสักภาพหนึ่ง
ครับได้ครับอันนี้ก็เป็นป้ายแล้วก็ทุ่งหนองหานนะครับคนออกกำลังกายเดินเล่นวิ่ง ครับก็มาเที่ยวกันนะครับครับสวัสดีครับ พักผ่อนหย่อนใจครับ